กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีอ้อปะลุงสบายดีเบิดสุหม่องสุวอด สบายดีเบิดสุขุสุคนสบายดียามแลงๆพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆพาพี่น้องมาเลาะทุ่งนา อ่ะ โอ้ยนกไปยังยังไปตกเด้อลูกเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆมาเลาะทุ่งไร่ทุ่งนากับน้องกัน สิมาผูกงัว แต่ก็สิมาขุดเบิ่งกะปูคิดอยากกิน ป่นกะปู สิได้จักโต คันบ่ได้ก็ผูกงัวแล้วก็เมือเนาะ ขุดเอาเขียด มีเขียดบ่ลูกผูกไปหน้าให้ใหญ่ครับผม ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ให้น้องกันก่นกะปูให้ คิดอยากกิน คิดอยากกินป่นกะปูใส่หัวข่า ให้มันได้เด้อกัน ขุดกะปูแล้วเราจั่งไปผูกงัวเลย
ครับ เจ๊เจ๊
เขียดบ่ลูก
โอ้โหสามโต
ใส่ เอาเขียดนำน้องกันก่อน ใหญ่อยู่ หูตื้น
เจ้าแฮระเบิด
บ่ได้ถือของถือคุมื้อนี้ เด้ข้างนี้ก็มีรูเด้อลูก
คู่นำหัวเลย
รูนำหัวบ่ รูกบบ่จักนี่
อาจจะมีแสง
โอ้คือถ้ำใหญ่แท้แม่นสิมีงูพู้นบ่
แมงตดหมี
มีแต่แมงตด <laughs> จักแมงอิหยังบ่รู้พี่น้องเวลาเราขุดไปเลย ขุดไปเลยมันสิอันนั้นเนาะครับ
ตดตดตด
จักมัน มันระเบิดควันออกมานะพี่น้อง มันสิเป็นควันแบบ
มันเหม็นควัน
ควันเหม็นๆน้องกัน <laughs> แม่นบ่ฮู้
แม่น
กบเด้น่ะ
เกิด
<laughs> เลิกก็บ่ขุด เขียดอีกแล้ว มันบ่ได้กระปูดอกมันสิได้แต่เขียดนี่แหล้ว
เอา
เมื่อตากแห้ง แล้วมันนั่น เอายังทันละตากแห้งซ้ำตัวหามามือ น้องกันหามามือนี่ มื้ออื่นซะก่อน
ได้มีกบดิ
มื้ออื่นสิตากแห้ง
เขียด
ฮะ
เขียดคือเก่า
เขียดอีกแล้ว ว้ายบ่ได้กบบ่ได้กระปูดอกแบบนี้ น้องกันขุดหูได้ก็คือมีเขียดคู่หูได้พี่น้องเอ้ย หั่นก็ขุดมาคันเดียวนี่ ได้หลายโตเลยเด้นี่
อันละถึงละเอียด
สิได้อยู่กระปูน่ะ เดี๋ยวมาขุดตะเขียด แย่เบิ่งแหน่ติ ถมเด้อคันไถนาขุดเลย
น่าเขียด
เขียดอีกแล้ว เขียดหลายเนาะแถวไถนาก็ นึกว่าเขียดบ่ค่อยมี
นั่นน่ะเขียดอีก
เอ้า จะมาหลายแท้ ได้เอาได้เอา นึกว่าเขียดบ่มีในไถนานะ พากันลงมาหาแต่ห้วยเจ้าว่ามันมีหลายอยู่บ่ฮู้ ถมแหน่ลูก บรรยากาศยามแลงๆหางัวหาควายเข้าคอกพี่น้องเอ้ย จังซั่นแหละหางัวหาควายเข้าคอกดอก ยังมาหาขุดกระปูกระแป้งอยู่จักหน่อยจังไปหางัว เขียดอีกแล้ว โอ้ยขุดคันเดียว สิพอซีบเลยเด้นี่ ตัวพอดีปิ้งเลยพี่น้องเอ้ย นั่นเขียดอีกแล้ว เขียดก็หลายแท้ บ่ได้หาจริงๆจังๆก็ยังมีนี่ คิดว่าสิอั่น พาไปขุดกระปูเพิ่นมาขุดเอาแต่เขียดอยู่นี่บ่ ฮู้กบบ่จักฮู้นี่หำ
เดี๋ยวสองโดน นี่เด็ด
นี่หำนี่มีเด้นี่
นี่เหรอ เขียน
นี่ แม่ขุดในนี่มันมีสองหูเด้ นี่นี่ก็มีตัวหนึ่ง เดี๋ยวเอาตัวนั้นขึ้นมาก่อน แน่แน่แน่
ตีนมันหัก
เอาเอาเอา
ไปใส่ประตู
เอามาขู่เอามาข้างนี้
น้องบดหมัด
เนี่ยมันมีอีกตัวหนึ่งในนี่อย่าชุดได้ไหมขุดถึงเด้อ
เด็ดเด็ด
เดี๋ยวนะมันไต่ลงไป
เด็ดมันปุด น้องปูนา
ปูนี่น้องกันโมเมนต์ปูนี่มีปีได้พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยมีหูนะฮัม เดี๋ยวนี้หูเดียวแม่ขุดก่อนแป๊บหนึ่ง
คือว่า ไม่เอา
ถึงแล้ว
เขาไม่เข้าใจว่า
สบายดีเบิด
ไอ้ดีนะ
โอ้ยว้าวเจ้าบ่นะ น้องเบิดมาแล่นว้าว <laughs> ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อว่าวน้องเบิ้นก็งามแท้ๆ ปาด ปาด ปูคงใหญ่
กับกิน
ปาด
น้องเบิ้ล
เดี๋ยวหักเอาโครงมันออกก่อนลูก
น้องเบิ้ลนักกิน
เอาทิ่มลงจ้ะ ว้าวได้หลายโตแล้ว
น้องเบิ้ล
ได้ทั้งเขียดพร้อมบอกลาหาหูเด้เด้นี่นี่นี่มีหูนี่
ว้าวดู
เด้นี่ล่ะ กัน มีกบบ่จักนี่หู
ออกดูเบิดมาสิคุด
ออกลูกให้อ้ายขุด
ไม่เด้ให้หรอกง่ายง่ายแม่
เอา
ไม่ เดี๋ยวถึงเลย
ถึงเลยออกออกเสียมสิพาดจะหัวกันนั่น
แม่เห็นดอก
ออกเสียมสิพาดหัว พี่บอกลามาหาหูใหม่จังแง่อ้ายขุดสิถึงเลย ถึงเลยเออแต่กระปูตื่นเนาะครับ เออตัวหน่อยเอา เออกินกับตำบักหุ่งพี่พี่
โอ้ย
เออไอ้มันสิกัดอีกเห็นหรือบ่ นี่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 แย่มึงดูนี่แย่เบิ่งคันมันมีน้ำมันมีกบด้วยนะ
แม่ บ่มีน้ำเออ
ฮะ
มันไหนไปแล้วตู้
ตืด โอ้มันบ่มีกบบ่ยำออกยำออกสิด้ามเสียมสิถึงหัว เอ้า
เอ้าอีโมกนาง
ปาดกินหมูใหญ่ ปาด จะมาตัวใหญ่แท้นี่
อีโม
มึงน้องเบิดกินตัวหนึ่งก็อิ่มผูกขาก็เหลืองๆซะ
กระปูตัวนี้ <laughs> คุดโกะคุดไอโม
มันบ่มีบ่ลูก
กระปูฮะนี่
โอ้ยไอ้ปูน้อย
เอาบ่
เอาลูกเอา
ตัวนั่น บ่เอามันกันเอาเดียเจ็บ
ไป อืม
เอาไปเจ็บ
โอ้ยเสียแม่หลอนมาเลยนี่เก็บไป
พี่น้องทำมาที่ป่าลูก
หูนี่คือเหลือกทะลุ ทำไมกันน่ะคือเหลือกแท้ มีหยังคือเหลือก มีกระปุก มีอะไร เบิดนี่เอาไม้มาดูอีแม่ที่แย่หูนี่ นี่
กูเดียว หนึ่งตื่น คือเรื่องเวิร์กตื่นตื่น
ป้าตีมึงเนี่ยไอ้กันจนหูขี้งึง
ตื่นตื่น ก็เรื่องเวิร์ก
มีหยัง มีกระปู นี่เลยลูกมันไต่ไปนะ เบิดเอาไม้มาพี่แม่สิแย่ น้องกันเห็นอีหยังล่ะพี่น้อง <laughs> เจ๊คุณ คุณเลยว่าเอิ้นแม่แม่อยู่ เห็นอีหยัง เห็นอีหยังอีกแล้วบัดนี้ เห็นหยังอะ งูบ่
แบบนี้
เฉย
เกียร์ขาบอ่ะว้ายเกียร์ขาบ เกียร์ขาบ
<laughs> เฉย คุณมันออกมา มันโตอหย่างให้ใช้แม่คือบ่เห็น
ก่อนก้อนนี่เขาบุกล้าใจ
คุดปากมันออก <laughs> ตาลุดน้ำกันพี่น้องน้องกันพ่ออีหยังน้องเบิดไหลงัวลงมาแล้วตอนนี้ โหน้องเบิดไหลงัว
มันสีค่ะหรือกบอันนี้ล่ะ
โจกออกมา เอาโจกออกมาไว้ ได้พี่ช้าง เฮ้อบ่จ้างหัดกบหรือขี่กันค่ะ เอาเอา เอาเอา เอา อย่าเพิ่งไล่มันนะลูกอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนให้อ้ายขุดเอานี่ก่อน มึงด้วยกันเห็นนี่ยังอันนี้ เอา ไอ้ใช่
อันนี้เขียนหมูอีกตัวหนึ่ง
เออดิ
เด็ก
กบ กบเพราะว่าขี้ขันขาบ่จักหอดกบหอดขี้ขันขา เคี้ยวเอา
เขียนอ่านอยู่
เออ
แม่ไม่แข็งเขาเนี่ย
ไม่แสบบักหลาไม่ใช่ใช่
เขาเลยกินนี่ยักไปใช้เลย
ไม่ใช่เขียดโจกออกมา
มันเป็นของเครียด
มีทั้งกบทั้งเขียดเพราะว่าขี้ขันขาสะดิดสะดองยะ ไปผูกงัวก่อนลูก นี่ พอได้แล้วแรงอยู่เด้อพี่น้อง ทั้งกบทั้งกระปูทั้งเขียดขนาดว่ามาผูกงัวซื่อๆนี่บ่ได้ตั้งใจหาพอเท่าใด ไปผูกงัวก่อนไป
เอาไปหา
ในบรรยากาศยามแลงๆตะเวนแดงพี่น้องเอ๋ย มาไว้ลูกละ มาจับงัวนี่ โอ้ยไปถือไม้นั่นน่ะมันก็บ่ได้เลย มึงแน่ อย่าไปเฮ็ด ถือไม้มันก็ยากตัว ผูกงัวซะก่อนพี่น้องเอ้ย มึงเบิดเอามางัวเจ้านั่น เอาเอาเอา เอาเอาเอาดึงหางงัว งัวสิเตะ ปล่อยมัน <laughs> เมื่อยบ่บาดนี้งัวพาแลดโอ้ยจะเป็นสัตว์ขี้ดื้อเอ้ย สำหรับคลิปนี้เราก็จะได้จบสำนี้เด้อพี่น้องติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งสลับมันนานำเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุบงสุบอนโศกมันลำรวยสบายดีสบายดี